เรื่องของการจัดงานปีใหม่ พื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุด งดการจัดกิจกรรมการฉลองทุกชนิด เว้นแต่การจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ พื้นที่ควบคุมงดการจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณะ แต่ผ่อนผันให้จัดกิจกรรมที่จำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรม หรือกิจกรรมที่มีเฉพาะผู้ที่รู้จักคุ้นเคยได้ หรือพิจารณาจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ คุ้นเคยได้ก็คือเพื่อนฝูงกันนะครับจำนวนกลุ่มไม่เยอะจำนวนไม่มาก อันนี้จัดได้นะครับ แต่ถ้าจะมากันเป็นร้อยหรือหลายร้อย อันนี้ก็ขอความร่วมมือว่าไม่ควรมีเลย ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองอันเดิมนะครับ กับสีเขียวคือเฝ้าระวังก็คือมีเคสน้อยสามารถจัดกิจกรรมได้ แต่ต้องลดขนาดของงานให้เล็กลงกว่าปกติ มีมาตรการลดความหนาแน่นของผู้ร่วมกิจกรรม และมีมาตรการควบคุมไม่ให้เกิดความคับคั่งจัดกิจกรรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเรื่องของปีใหม่วันเด็กอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ ตามพื้นที่ของท่าน ซึ่งต้องดูสถานะณช่วงวันนั้นด้วย